สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะที่กำลังรับฟังแล้วก็รับชมกับ Smart Money นะคะ เราจะคุยกันทั้งในส่วนของความรู้ด้านการเงินนะคะ แล้วก็การ ตอนนี้เราอยู่กับเรื่องของการเตรียมตัวในการสอบ IClicense นะคะ ซึ่ง แอดเนี่ยจะมีเพจนะคะ สอบ IC ง่ายง่ายนิดเดียวก็สามารถไปติดตามความรู้ด้านการเงินในช่องเพจได้นะคะ แต่ว่าถ้าจะฟังยาวๆก็ฟังใน YouTube ก็สามารถที่จะเก็บประเด็นแล้วก็ในส่วนของเทคนิคในการนำไปใช้ทำข้อสอบได้นะ โอเค ในความรู้ด้านการเงินเรื่องนี้นะคะ ก็จะคุยกันถึงตลาดแรกแล้วก็ตลาดรอง ในการซื้อขายแลกเปลี่ยนหลักทรัพย์ทางการเงินนะคะ ถ้าเป็นการซื้อขายครั้งแรกเราจะเรียกว่าซื้อขายในตลาดแรกนะ ส่วนถ้าเกิดว่าซื้อมาแล้วต้องการเปลี่ยนมือเพิ่มสภาพคล่องเนี่ย ก็จะไปซื้อขายผ่านในตลาดรอง ทีนี้มาดูความหมายกันว่าตลาดแรกกับตลาดรองเนี่ยเป็นยังไง ซึ่งจะมีทั้งอยู่ในตลาดตราสารหนี้แล้วก็ตลาดตราสารทุนนะคะ แยกให้ออกว่าเป็นการซื้อขาย ลักษณะแบบไหน แต่มี keyword จำไม่ยากค่ะนะคะ ในการซื้อขายในตลาดแรกที่เรียกว่า primary market เนี่ย ส่วนใหญ่จะเป็นการระดมทุน นะคะ เป็นการระดมทุนเพื่อนำเงินไปใช้ในกิจการ ไม่ว่าจะเป็นการออกหุ้นสามัญหรือออกหุ้นกู้นะคะ โดยบริษัทผู้ออกเนี่ยจะนำหลักทรัพย์ไปออกขายนะคะ ในครั้งแรกนะ ถ้าเป็นการขาย นะคะ ที่เป็นการเสนอขายให้แก่ประชาชนทั่วไป นะ ไม่ว่าจะเป็นออกหุ้นสามัญหรือหุ้นกู้นะ มีคำว่าเสนอขายแก่ประชาชนในครั้งแรก แบบวงกว้างนะคะ จะเรียกว่า Public Offering หรือที่เรียกว่า PO นั่นเองนะคะ ส่วนถ้าเป็นการเสนอขายแก่ผู้ลงทุนประเภทแบบเฉพาะเจาะจงนะคะ แบบเฉพาะเจาะจงนะ หรือซื้อขายกับรายใหญ่นะคะ รายใหญ่นักลงทุนประเภทสถาบัน นะคะ ก็จะเรียกว่า private placement หรือ PP นะ และถ้าเป็นการเสนอขายครั้งแรก ไม่เคยขายมาก่อนนะ การเสนอขายเนี่ยอาจจะทำได้หลายครั้งนะคะ ถ้าเกิด ยังต้องการระดมทุนอยู่เนาะ แต่ถ้าเป็นการครั้งแรกเลย ไม่เคยขายมาก่อน เราจะเรียกว่า IPO เคยได้ยินไหมคะ ออกหลักทรัพย์ IPO นะคะ Initial Public Offering นะ เพราะฉะนั้นแยกให้ได้นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเจอคำว่า PO PP IPO จะเป็นการเสนอขาย ในตลาดแรกนะคะ Primary Market นั่นเอง ส่วนถ้าเกิดเป็นการซื้อขายในตลาดรอง ก็คือต้องผ่านตลาดแรกมาก่อนนะคะ จะเป็นการเปลี่ยนมือเพิ่มสภาพคล่องนะ โดยจะแบ่งออกเป็น 2 ตลาดด้วยกันนะคะ ตลาดที่เป็นทางการกับตลาดที่ไม่เป็นทางการหรือนอกศูนย์ ถ้าเป็นการตกลงซื้อขายกันเองนอกศูนย์ซื้อขายเราเรียกว่า over the counter หรือ OTC นะ ตลาดที่จัดตั้งอย่างเป็นทางการเรียกว่า Organized Exchange นะคะ เพราะฉะนั้น Organized Exchange จะมีลักษณะของสัญญาที่มีมาตรฐาน มีความโปร่งใส ตรวจสอบได้ นะ โดยมีนะคะศูนย์ รับฝากหลักทรัพย์นะคะ เก็บรักษาหลักทรัพย์ให้ นะคะ ส่วนใหญ่หลักทรัพย์เนี่ยเราจะได้เป็นแบบไม่มีใบ นะคะ เดี๋ยวนี้ก็จะเป็นสลิปเล็กหมดแล้วนะคะ ส่วน สำนักหักบัญชีก็จะเป็นคู่สัญญา นะคะ ตกลงกัน อย่างเช่นเวลาที่ ฝั่งคนต้องการใช่ไหมคะ คนซื้อเวลาจะมาซื้อหลักทรัพย์เนี่ยเขาทำการผ่านตลาด โดยมีสำนักหักบัญชีเป็นคู่สัญญาในการชำระเงินและส่งมอบ โดยที่ผู้ลงทุนทั้งสองฝั่งไม่ได้รู้จักกันนะคะ เป็นการซื้อขายแบบจับคู่นะคะ แบบแมทชิ่งนั่นเอง ที่ตลาดรองที่เป็นทางการมีอะไรบ้าง หลักๆเลยถ้าเรารู้จักก็มีตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยนะคะ เขาเรียกว่าเซ็ตใหญ่ นะคะ แล้วก็ถ้าเป็น MAI เนี่ยเล็ก หมายความว่าบริษัทที่มาจดทะเบียนในตลาดที่จะซื้อขายเนี่ยเซ็ตเนี่ยจะต้องมีทุนจดทะเบียนที่มากกว่านะคะ บริษัทหลักทรัพย์ที่มาจดทะเบียนในตลาด MAI ก็เลยเรียกว่าเซ็ตใหญ่ ใหม่เล็กนะอาจจะเรียกอย่างนี้ก็ได้นะคะ แล้วก็มีตัวหนึ่งที่เพิ่มเข้ามาเป็นอันใหม่นะคะ เป็นตลาดหลักทรัพย์ Live Exchange นะคะ Live Exchange แล้วก็จะมีตลาดสัญญาซื้อขายล่วงหน้า TFEX แล้วก็ศูนย์ซื้อขายสินทรัพย์ดิจิทัล Digital Asset Exchange เนี่ยอันใหม่เหมือนกันนะคะ อันใหม่เหมือนกันนะมาดูทีละอันเลยกัน ตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยนะคะ หรือเซ็ตเป็นตลาดที่จัดตั้งขึ้นอย่างเป็นทางการตามพรบนะตลาดนะคะ เมื่อปี 2517 นะคะ ก็ อายุก็จะ 50 ปี 50 ปีแล้วนะคะ 50 ปีไปแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นตลาดหลักทรัพย์เนี่ยช่วยเรื่องอะไร อำนวยความสะดวกและก็ส่งเสริมการระดมทุน ระยะยาวให้กับกิจการ นะคะ ที่มีทุนชำระแล้วหลัง IPO ตั้งแต่ 300 ล้านบาทขึ้นไป เป็นศูนย์กลางในการซื้อขายแลกเปลี่ยนหลักทรัพย์นะคะ ในส่วนของตราสารทุน นะไม่ว่าจะเป็นหุ้นสามัญหุ้นบุริมสิทธิ์ใบสำคัญแสดงสิทธิ์นะคะ อันนี้คือตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย ถัดไปนะคะ ตลาดหลักทรัพย์ MAI นะคะ เป็นตลาดรองแบบเป็นทางการเช่นกันนะคะ แต่ว่าจดทะเบียน ไม่ใช่สิ จัดตั้งหลังกว่ามากนะคะ อันแรกเซ็ตเนี่ยตั้งตั้งแต่ปี 2517 ใช่ไหมคะ ตัวนี้ตั้งตอนปี 2544 ผ่านวิกฤตต้มยำกุ้งมาแล้วนะคะจัดตั้งขึ้นเพื่อเป็นแหล่งระดมทุนของธุรกิจที่มีขนาดกลางและเล็ก โดยมีทุนจดทะเบียนแล้วหลัง IPO 20 ล้านขึ้นไปนะคะ เน้นธุรกิจที่มีการเติบโตสูงและมีแนวโน้มในการเติบโตที่ดีในอนาคต นะ เป็นการดำเนินงานนะคะภายใต้การบริหารงานของตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยนะคะ เพราะว่าตลาดนี้จะอยู่ข้างในอะค่ะ เล็กกว่านะคะ เล็กกว่า โอเค ถัดไปนะคะ คือตลาดตราสารหนี้ Thailand Bond Exchange นะคะ ก็จะมีรูปแบบการดำเนินการซื้อขายเหมือนกันกับเซ็ตเลย คล้ายกันเลยนะคะ แล้วก็มูลค่าตลาดใหญ่กว่ามาก เพราะว่าตลาดตราสารหนี้ค่อนข้างใหญ่นะ เริ่มนะคะ ตั้งแล้วก็มีการซื้อขายตั้งแต่ปี 2546 นะคะ เปิดให้นักลงทุนซื้อขายแบบเรียลไทม์ นะ โดยในครั้งแรกบริษัทที่ต้องการเงินทุนนะคะ แล้วไม่ต้องการที่จะสูญเสียอำนาจในเรื่องของการบริหาร หรือเรื่องของการต้องแบ่งปันผลกำไรให้กับผู้ถือหุ้น ก็สามารถที่จะระดมทุนผ่านตราสารหนี้ได้นะคะ และเมื่อระดมทุนผ่านตราสารหนี้คือออกหุ้นกู้ ใช่ไหมคะ ให้กับนักลงทุนทั่วไป ทีเนี้ยไอ้ตัวหุ้นกู้เองเนี่ยมีอายุ แล้วก็มีเวลาค่อนข้างยาว นะคะ เผื่อว่าคนที่ลงทุนไปแล้วอยากที่ต้องการเงินใช่ไหมคะ เพิ่มสภาพคล่องให้ตัวเองก็มาแลกเปลี่ยนนะคะ ซื้อขายในตลาดตราสารหนี้ที่เป็นตลาดรองได้ นะ ทีนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่าตอนนั้นเนี่ย ดอกเบี้ยตลาดเป็นลักษณะยังไงนะคะ ถ้าเป็นช่วงดอกเบี้ยตลาดขาขึ้นนะ พวกตราสารหนี้ที่ซื้อขายเนี่ยส่วนใหญ่จะต้องขายลดราคานะคะ แต่ถ้าเกิดเป็นช่วงตลาดขาลง ดอกเบี้ยที่ตราไว้หน้าตั๋วเนี่ยนะคะล็อกผลตอบแทนไว้แล้วนะคะ ส่วนใหญ่ราคาจะขึ้นนะ ก็ขึ้นอยู่กับว่าตอนนั้นเนี่ยมีความต้องการของคนที่ต้องการถือนะมากน้อยแค่ไหนนะคะ ก็ เป็นไปตามราคาตลาดนั่นเองนะคะ โอเค ถัดไปนะคะ ตลาดหลักทรัพย์ Live Exchange นะคะ ซึ่งเป็นตลาดรอง เหมือนกัน เป็นศูนย์กลางการซื้อขายหุ้นของวิสาหกิจขนาดกลางนะ พวก SME หรือว่าวิสาหกิจเริ่มต้นที่เป็น สตาร์ทอัพ นะคะ โดยมีคุณสมบัติตามที่กำหนดและมีความประสงค์จะระดมทุนเพื่อใช้ในการขยายธุรกิจและการดำเนินงาน นะ มีแนวคิดในการตั้ง Live Exchange เนี่ยอยู่ 3 เรื่องด้วยกัน 1 นะคะ เป็น Live Trust Supervisor อันนี้จะผ่อนปลนคุณสมบัติสำหรับบริษัทที่จะเข้าจดทะเบียน พร้อมกำหนดหน้าที่ภายหลังเข้าจดทะเบียนนะคะ ซึ่งจะเหมาะกับ SME และ Startup นะ 2. Investor Protection อันนี้จะกำหนดประเภทผู้ลงทุน และวิธีการซื้อขายให้เหมาะสมกับการกำกับดูแลและความเสี่ยง นะคะ 3 จะเป็น Information Based เน้นการเปิดเผยข้อมูลที่สำคัญของบริษัท และการติดตามหรือสอบถามข้อมูลโดยตรงนะคะ โอเค อันนี้ก็คือเป็นแนวคิดในการตั้ง 3 เรื่องด้วยกันนะ ลักษณะและคุณสมบัติของบริษัทที่จะมาระดมทุนและเข้าจดทะเบียนในตลาด Live Exchange เนี่ย 1. เป็นบริษัทมหาชนจำกัด ที่เข้านิยามวิสาหกิจขนาดกลาง หรือมีขนาดใหญ่กว่า หรือเป็นบริษัทที่มีนิติบุคคลร่วมลงทุน นะคะ หรือกิจการเงินร่วมลงทุน นะตามประกาศของคณะกรรมการกำกับตลาดทุน นะคะ 2. มีการห้ามขายหุ้นนะคะ 3 ปี และทยอยขายได้ 20% ของหุ้นที่ถูกขายเมื่อครบ 1 ปี และหลังจากนั้นทุกๆ 6 เดือนนะคะ อันนี้ก็คือเป็นการป้องกันนะคะ กรณีที่ เจ้าของกิจการออกขายหุ้นให้กับประชาชนทั่วไปแล้วอะค่ะ แล้วก็เข้ามาแล้วก็ขายหุ้นตัวเองออกไปนะคะ เพราะฉะนั้นก็ส่งผลกระทบกับผู้ลงทุน เลยมีการห้ามนะคะ ผู้ถือหุ้นนะห้ามขายหุ้นของตัวเอง ในส่วนที่มีคนส่วนร่วมในการบริหารนะคะ โดยกำหนดไว้ว่าจะต้องติด Silent Period นะคะจำนวน 55% ของทุนชำระแล้วหลัง IPO อันนี้เป็นข้อกำหนดนะคะ ข้อกำหนดนะ แล้วก็เนื่องจากนะคะบริษัทอยู่ในช่วงเริ่มแรก และต้องอาศัยความคิดสร้างสรรค์ในการค้นคว้านวัตกรรม และเป็นบริษัทที่มีขนาดไม่ใหญ่มาก นะคะ ก็อาจจะทำให้นักลงทุนได้รับความเสี่ยง นะความเสี่ยงมีอะไรบ้างนะคะ ความเสี่ยงด้านธุรกิจและการเงิน ความเสี่ยงด้านสภาพคล่อง ความเสี่ยงด้านราคาหลักทรัพย์ ความเสี่ยงด้านนวัตกรรมและเทคโนโลยี แล้วก็ความเสี่ยงด้านกฎหมายและภาษี อันนี้ก็จะเป็นความเสี่ยงที่ คาดว่าจะเกิดขึ้น ดังนั้น ผู้ลงทุนนะคะ ที่จะมาลงทุนใน Live Exchange เนี่ยนะคะ 1. ผู้ลงทุนเป็นกลุ่มประเภทผู้ลงทุนสถาบัน นะคะ หรือเป็นนิติบุคคลร่วมลงทุนนะ กิจการเงินร่วมลงทุน นะคะ 2. เป็นผู้มีประสบการณ์และมีความชำนาญในการลงทุน เช่น เป็นผู้จัดการกองทุน หรือเป็นนักวิเคราะห์การลงทุนนะคะ หรือจะเป็น Angel Investor ก็ได้นะคะ 3 เป็นบุคคลที่มีความสัมพันธ์กับบริษัท ได้แก่ เป็นกรรมการผู้บริหารพนักงานผู้ถือหุ้นรายใหญ่ บริษัทย่อยหรือบริษัทร่วมนะคะ 4 เป็นผู้ลงทุนรายใหญ่พิเศษ หรือผู้ลงทุนรายใหญ่ซึ่งมีคุณสมบัติเกี่ยวกับมีความรู้ หรือมีประสบการณ์ในการลงทุนและมีฐานะการเงินที่ดี นะคะ อันนี้ก็คือผู้ลงทุนต้องมีคุณสมบัติอะไรบ้าง ก็น่าสนใจนะถ้าเขาจะเอามาถามเนาะดูด้วยนะคะ กับเมื่อกี้ข้อห้าม ห้ามอะไร นะคะ คุณสมบัติที่จะมาแล้วก็แนวคิดที่ตั้งนะ อันนี้เพราะเป็นอันใหม่ อันใหม่ชอบออกข้อสอบนะคะ เพราะฉะนั้นในเรื่องของประสบการณ์ ความรู้ต้องมีอย่างใดอย่างหนึ่ง ต้องมีอย่างใดอย่างหนึ่ง นะคะ 1. ประสบการณ์ลงทุนย้อนหลังในสินทรัพย์เสี่ยง ประสบการณ์ทำงานด้านการบริหารการเงินและการลงทุน ความรู้ความเข้าใจในหลักทรัพย์ที่ลงทุนอย่างเพียงพอนะคะ ผู้แนะนำการลงทุนผู้วางแผนการลงทุนที่ได้รับความเห็นชอบจากกลต.ได้รับวุฒิบัตรหลักสูตรที่สำนักงานกลต.ยอมรับ นะคะ บวกด้วย เห็นไหมคะ นอกจากมีความรู้และประสบการณ์แล้วต้องบวกกับฐานะการเงิน อย่างใดอย่างหนึ่งเหมือนกันนะคะ อะไรก็ได้นะ จะเป็นบุคคลธรรมดารวมคู่สมรสก็ได้ โดยมีสินทรัพย์ไม่น้อยกว่า 30 ล้านบาท มีรายได้ต่อปีไม่น้อยกว่าหรือไม่ต่ำกว่า 3 ล้านบาท มีเงินทุนไม่น้อยกว่าหรือไม่ต่ำกว่า 8 ล้านบาทขึ้นไปนะคะ หรือมีเงินฝากนะคะ รวม 15 ล้านบาทนั่นเองถึงจะมาลงทุนในตลาดนี้ได้นะคะ โอเคสำหรับผู้ลงทุนนะ ส่วนในการซื้อขายในตลาด Live Exchange นะคะ จะใช้วิธีการจับคู่อัตโนมัติค่ะ Automatic นะคะ Order Matching หรือ AOM ก็จะเหมือนของ SET เหมือน MAI เหมือน ตลาดที่เป็นทางการทั่วไปนะคะ วันละ 1 รอบนะคะ ระหว่างเวลา 9:30 น.ถึง 11 น.โดยชำระราคาและส่งมอบแบบ Gross Settlement ในวันเดียวกันกับวันที่เกิดรายการซื้อขาย ทำวันนั้นเลยนะคะ T มาจากคำว่า transaction date นะ 2 ไม่อนุญาตให้มีการขาย short นะคะ ขาย short คือขายมองว่าราคาลงแล้วก็ตั้งราคาไว้นะคะ และไม่ให้มีการซื้อขายผ่านระบบ Direct Market Access นะคะ หรือ Algorithm Trading นะ รวมถึงไม่มีการกำหนดราคาสูงสุดต่ำสุด เพราะฉะนั้นตัวที่อยู่ใน Live Exchange จะไม่มี Selling Floor นะคะ ไม่มี Selling Floor แล้วก็ไม่มี Circuit Breaker นะคะ ไม่มี นะคะ หรือการซื้อขายโดยวิธีบันทึกการซื้อขายแบบ Trade Report นะคะ ก็คือจะไม่อนุญาตเลยนะ โอเค มาต่อนะคะ การซื้อขายในตลาด Live Exchange นะคะ ก็คือชำระราคาและส่งมอบ อันนี้ย้ำนะ แบบ gross settlement ในวันเดียวกัน เหมือนกันเลย เหมือนกันเมื่อกี้ โอเค งั้นขอข้ามนะคะ เหมือนกัน โอเค อาจจะซ้ำได้นะคะ เพราะฉะนั้น ตัวเมื่อกี้นะคะ Live Exchange จบแล้วนะ จบแล้วนะ เพราะฉะนั้นไปฟังย้อนได้นะคะ ใครยังจำไม่ได้ไปฟังย้อนได้ ก็จะเน้นทั้งแนวคิดในการตั้งนะคะ แนวคิดในการตั้ง มีอะไร มีข้อจำกัดอะไร ใครเราลงทะเบียนได้ ใครมาลงทุนได้บ้าง ผู้ลงทุนต้องมีความรู้บวกกับฐานะการเงินอย่างใดอย่างหนึ่งนะคะ อย่างใดอย่างหนึ่ง แล้วก็ถ้าเป็นบุคคลธรรมดารวมคู่สมรสด้วยเนาะ โอเค ถัดมาเป็นศูนย์ซื้อขายสินทรัพย์ดิจิทัลนะคะ Digital Assets นะคะ Exchange เป็นศูนย์กลางหรือเครือข่ายที่จัดตั้งให้มีขึ้นเพื่อการซื้อขายและแลกเปลี่ยนสินทรัพย์ดิจิทัลนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคริปโตเคอเรนซีหรือโทเค็นดิจิทัล โดยการจับคู่หรือหาคู่สัญญาให้ โดยมีการจัดทำระบบนะคะ อำนวยความสะดวกให้กับผู้ประสงค์จะซื้อและขาย แล้วก็แลกเปลี่ยนสินทรัพย์ดิจิทัล สามารถทำการตกลงหรือจับคู่กันได้ โดยการทำเป็นการค้าปกตินะคะ โดยสามารถดูรายชื่อศูนย์ซื้อขายสินทรัพย์ดิจิทัลที่มีได้รับใบอนุญาตนะคะ ได้ที่สำนักงานกลต.นะ ก็เข้าไปดูได้ค่ะว่ามีใครบ้าง มีเจ้าไหนบ้าง มีระบบงานอย่างไรนะคะ ถัดไปเป็นตลาดสัญญาซื้อขายนะคะ ล่วงหน้านะคะ ก็เรียกว่าชื่อย่อๆเนาะ เรียกว่า TFEX นะคะ Thailand Future Exchange นะคะ เป็นศูนย์กลางการซื้อขายอนุพันธ์เกี่ยวกับตราสารทุน ตราสารหนี้และสินค้าโภคภัณฑ์นะคะ อื่นๆ ที่มีสำนักงานคณะกรรมการกลต.เป็นหน่วยงานกำกับดูแล แล้วก็สินค้าที่สามารถซื้อขายได้ ข้อสอบชอบถามสินค้าอะไรที่ซื้อขายได้นะคะ มีฟิวเจอร์กับออปชั่นนะคะ ซื้อขายสินค้าอ้างอิง สินค้าอ้างอิงข้างบนนะ ตราสารทุน ตราสารหนี้สินค้าโภคภัณฑ์นะคะ เพราะฉะนั้นเขาก็จะมีกลลวงถามว่าเราซื้อขายอะไรได้บ้างนะคะ ในตราสารทุนก็ไปดูให้ดีนะคะ อันนี้ก็เป็นเรื่องของตลาดสัญญาซื้อขายล่วงหน้านะคะ ถัดมาเป็นตลาดรองที่มีการซื้อขายแบบตกลงกันเอง หรือนอกศูนย์ที่เรียกว่า OTC OTC ย่อมาจากคำว่า Over the Counter นะคะ ซึ่งจะมีเครือข่ายการรวมตัวของผู้ค้าหลักทรัพย์ที่เรียกว่า Dealer โอเคนะ เดี๋ยวมันจะมีออกอีกว่า ไอ้การซื้อขายแบบจับคู่ ย่องแยกให้ได้นะ แบบจับคู่ เป็นแบบ Automatic Order Matching ถูกไหมคะ AOM อันนั้นซื้อขายผ่าน โบรกเกอร์ แต่ถ้าเกิดเป็นแบบซื้อขายนอกศูนย์แบบตกลงกันเอง ขายผ่าน dealer หรือผู้ค้าหลักทรัพย์นะคะ ได้แก่ตลาดหุ้น NASDAQ นะคะที่อเมริกานั่นเอง แล้วก็ผู้ลงทุนก็มีโอกาสที่จะผิดนัดชำระหนี้สูง เพราะว่าเขาอาจจะ ผิดนัดการชำระเงินหรือส่งมอบก็ได้นั่นเองนะคะ โอเค มาถึงสุดท้ายบทสรุป ในเรื่องนี้นะ สรุปตั้งแต่อันแรกเลยตราสารการเงิน ได้แก่ตราสารทุน ตราสารหนี้ระยะสั้นในตลาดเงิน ตราสารหนี้ระยะยาว นะคะ ในตลาดทุน ตราสารอนุพันธ์นะ เป็นเครื่องมือสำหรับระดมทุนในตลาดการเงินนะคะ ตลาดการเงินคือแหล่งกลางในการซื้อขายแลกเปลี่ยนหลักทรัพย์และตราสารการเงิน ตลาดการเงินจะเชื่อมโยงทั้งผู้ออม ผู้มีเงินลงทุนและผู้ต้องการใช้เงิน ตราสารทุนจะได้แก่ หุ้นสามัญ หุ้นบุริมสิทธิ์ ใบสำคัญแสดงสิทธิ์นะคะ ตราสารหนี้ระยะสั้นในตลาดเงิน ได้แก่ตั๋วเงินคลัง ตราสารหนี้ระยะยาว ได้แก่พันธบัตรรัฐบาล หุ้นกู้เอกชน ตราสารอนุพันธ์เช่น สัญญาฟิวเจอร์ นะคะ สัญญาออปชั่นนะคะ ระบบการเงินเป็นแหล่งเงินทุนแก่ภาคธุรกิจ ภาค รัฐนะคะ แล้วก็ภาคครัวเรือน บางทีเขาถามว่าหน่วยธุรกิจมีอะไรบ้าง ก็เนี่ยมี 3 อันธุรกิจ ภาครัฐ แล้วก็ครัวเรือนนะคะ แล้วก็อย่าลืมไปทบทวนบทบาทหน้าที่ของระบบการเงินใน part แรกๆที่คุยกันมาแล้วด้วยนะคะ มาถึงตรงนี้ขอบคุณทุกท่านที่ยังอยู่ด้วยกันจนจบ part นะ ฝากไปดูนะเรื่องของตลาดซื้อขายตลาดแรกตลาดรองเนาะ ข้อสอบก็ออกบ่อยอยู่เหมือนกัน แต่คิดว่าน่าจะออกของใหม่นะ ใช่ไหมคะ ของเก่า ก็ได้บ้าง เขาก็จะผสมกันนะคะ เดี๋ยวไว้ในช่วงที่คุยกันเรื่องเทคนิคการทำข้อสอบค่อยมาดู ค่อยมาคุยกันอีกทีนึงว่าจะทำยังไงให้ทำข้อสอบได้ไว แล้วก็ทันเวลาที่สำคัญต้องผ่านนะ โอเคค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกันไว้เพื่อจะได้ไม่พลาดเนื้อหานะคะ ดีๆแบบนี้ในครั้งต่อไป สวัสดีค่ะ